เรื่องเล่าล้านนามีมาแต่ไท้ ใผอยากฮู้หื้อฟังเอา เรื่องราวเหล่านี้บ่มีหายสูญ เฮาคนแม่ตืนจ้วยกั๋นสืบสานเน่อนายเฮย สวัสดีครับ วันนี้ปะกับครูหนาน วันนี้ครูหนานปามาอยู่ตี้ศาลเจ้าป้อดงหอ บ้านแม่ตืน อำเภอลี้ จังหวัดละปูนครับ ครับ ต๋อนนี้ครูหนานปามาอยู่ตี้ศาลเจ้าป้อดงหอ เจ้าแม่น้ำหอม ซึ่งตั้งอยู่ในบ้านแม่ตืน หมู่ 3 อำเภอลี้ จังหวัดละปูนนะครับ นี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำบ้านแม่ตืน แล้วเป๋นตี้ยึดเหนี่ยวจิตใจ๋ของจาวบ้านแม่ตืนทั้งสี่หมู่บ้านนะครับ นี่ก็จะเป๋นสถานที่เป๋นที่เคารพบูชาของชาวบ้านทั้งสี่หมู่บ้านของบ้านแม่ตืนนะครับ สำหรับดงหอนะครับ ถ้าดูโดยรอบก็จะมีพื้นที่ กะดูคร่าวๆ นะครับ น่าจะประมาณสัก 15 ไร่นะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้คือเป๋นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ และเป๋นพื้นที่ที่เคารพของจาวบ้านแม่ตืนนะครับ สำหรับเจ้าพ่อที่อยู่ตรงนี้นะครับ ต๋ามตำนานนะครับ ตี้ครูหนานได้ศึกษานะครับ และครูหนานได้ดูนะครับ แล้วก็ถามคนเฒ่าคนแก่นะครับ เปิ้นว่าเป๋นเจ้าป้อปูเหลืองนะครับ เจ้าป้อข้อมือเหล็กนะครับ ถ้าใผอยากฮู้เรื่องเจ้าป้อข้อมือเหล็กนะครับ ไปดูในคลิปที่ครูหนานได้ทำไว้คลิปก่อนนะครับ เรื่องเจ้าป้อข้อมือเหล็ก ซึ่งเป๋นคล้ายๆ กับเทพเจ้าเนาะ ตี้คนล้านนาเปิ้นนับถือนะครับ มีอยู่หลายที่นะครับ แต่ละหมู่บ้านก็จะมีศาลของเจ้าป้อข้อมือเหล็กทั่วดินแดนล้านนาเลยครับ เจ้าป้อข้อมือเหล็กถือว่ามีอิทธิพล แล้วก็มีคนเคารพนับถือทั่วดินแดนล้านนานะครับ นี่คือสถานที่ที่คนบ้านแม่ตืนนะครับ ถึงสี่หมู่บ้านนะครับ มีก๋านเคารพบูชานะครับ ใผจะไปตี้ไหน ขึ้นเหนือล่องใต้ ใผจะไปทำงาน ใผจะไปสอบอะหยังต่างๆ นะครับ ก็ต้องมาบนบานศาลกล่าวนะครับ มาบอกเจ้าป้อนะครับ ว่าลูกหลานจะได้ไปหั้นไปนี่ หื้อเจ้าป้อคุ้มครองเน่อ ในฐานะตี้เป๋นคนแม่ตืนนะครับ อันนี้ตางเทศบาลแม่ตืนนะครับ ท่านนายกอรรถพงษ์ แซ่แต้ เปิ้นก็ได้แป๋งได้อย่างสมบูรณ์นะครับ แต่ต๋อนนี้นะครับ ในวันตี้ 3 นี้เปิ้นจะมีก๋านเปลี่ยนนะครับ ช้างของเจ้าป้อนะครับ ตี้อยู่หน้าหอของเจ้าป้อนี่นะครับ มันก็เกิดเหตุการณ์บางอย่างนะครับ วันที่ 3 นี้ก็จะมีการแห่ช้างนะครับชาวบ้านก็ร่วมอกร่วมใจกันนะครับในการ ช่วยกันบริจาคเงินเพื่อจะซื้อช้างนะครับมาไว้ที่หน้าศาลของเจ้าป่อแห่งนี้นะครับ ศาลเจ้าป่อแห่งนี้ถามว่า มีประวัติความเป็นมาจะใดนะครับ สถานที่นี้ทั้งหมดเมื่อก่อน ก็คือสถานที่ที่ เป็นที่ตั้งของโรงเรียน ซึ่งชาวบ้านแม่ตืนสมัยก่อนก็ได้เรียนนะครับ คนเฒ่าคนแก่สมัยหลังก็จะมาเรียนหนังสือตรงนี้นะครับ ซึ่งแต่ก่อนเป็นโรงเรียนนะครับ ก่อนที่จะย้ายไปที่ สระกลางหมู่บ้าน หรือถ้าคนสมัยก่อนจะรู้ในชื่อสวนเกษตรนะครับ ปัจจุบันนี้เป็นสระน้ำกลาง หมู่บ้านแม่ตืนหมู่ 3นะครับ ศาลเจ้าพ่อแห่งนี้เมื่อก่อนเปิ้นก็เรียนหนังสือกันตรงนี้เป็นโรงเรียนนะครับ เดี๋ยวจะมีในคลิปที่ครูหนานไปสัมภาษณ์แม่ดีทาป้านะครับ ซึ่ง เป็นคนที่เคยเรียนตรงนี้แล้วเปิ้นจะเล่าให้ฟังว่าบรรยากาศมันเป็นจะใดนะครับ ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับนี่นะครับ แค่เฉพาะต้นไม้ต้นนี้นะครับ ดูไกลๆท่านเห็นก็ครับ มีผึ้งมาทำรังแล้วก็เลือกทำรังเฉพาะที่หน้าหอเจ้าป่อนี้นะครับ มีอยู่12หังครับตึงมดเนี่ยนะครับ ดูสิครับ เหมือนเปิ้ลเอาแปะไว้อะนะครับ แต่แปลกใจเหมือนกันต้นอื่นมันก็บ่ไปแปลงนะครับ เพิ่งนี่นะมันมาแปลงอยู่หน้าหอเจ้าป่อนี่ครับ ซึ่งเป็นต้นไม้ต้นนี้นะครับ นี่นะครับ ต้นไม้นี่อยู่หน้าหอเจ้าป่อพอดีครับต้นนี้ครับ นี่ครับมาแปลงอยู่หน้าหางเจ้าป่อครับ ถ้าตามความเชื่อของคน โบราณคนเฒ่าคนแก่เปิ้นว่าเป็นทหารเนาะ เป็นทหารของเจ้าป่อนะครับ สำหรับวันนี้ครูหนานก็ มาอู้ให้ฟังเรื่องนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปฟัง คนเฒ่าคนหนึ่งนะครับ ซึ่งเปิ้นเคยเรียนหนังสืออยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือแม่ดีทาปานะครับ ซึ่งเป็นตอนเปิ้นเฮียนอยู่ป.1 ป.2 เปิ้นเฮียนอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเปิ้นจะเล่าให้ฟังว่าบรรยากาศเป็นจะไดครับมาแต่ก่อนเข้าโรงเรียนที่ไหนก็
ละลงหอปีหนึ่ง
อี ดงหอนี่แต่ก่อนเป็นโรงเรียนอี
ไปโรงเรียนกัน
อี
อันต่ำก็ไม่ง่ายอันจะเป็นหนัง เป็นแปลงอย่างห้องนะอย่างบ้านเขาเนี่ยค่ะ ที่อันหมู่ที่ชั้น 3ชั้น 4มันก็ขึ้น เรียนบน แต่นักเรียนน้อยก็ แต่ฟังไม่ลิ
อ๋อหิมตะฟังฮะน่ะ
เออเฮียนแต่ฟังอ่ะไม่ได้อยู่เฮียนแต่ฟังอ่ะ อยู่เฮียนน้อยอ่ะเข้าใหม่
อืม
เข้าใหม่นะ แต่ เนี่ยจันขอจันคอนะ
จันหนึ่งจันสองนี่อยู่ตังฮิมไม่ลี
อืม จันสามจันสี่ขึ้นบนขึ้นหานขึ้นเฮียนขึ้นหอ
แต่หมู่เก้าไม่ใหญ่ที่อันเจ้าพ่อดงหอนะ
อืม
เป็นห้องเฮียน
เป็นโรงเรียนกะเป็นบ้านเป็นนั้นโรงเรียนกะ โรงเรียนกะ
อืม
ม่วนเหมือนกันนะแต่ก่อนนะ
อี
สนามม่วนถ้าแดดร้อนมาก็ครูปานักเรียนลงไปอาบน้ำ
อันนั้นมันลีน่ะ
อาบน้ำไหมนี่ มันมีขัวเนาะแต่ก่อนนะ
อืม
ข้ามมันงามมากแต่ก่อนอ่ะเป็นแก่งห้องห้อยมันงามไม่เลยอ่ะ
อืม
มันเป็นแก่งมันเป็นนั้นเกาะทรายมันเหมือนจะมีเหล้าพี่โค เป็นเกาะทรายเล่นกันม่วน ขึ้นห้วยลงห้วยแต่ก่อนอ่ะน้ำไม่เลยม่วนแต่ก่อนนี่
อื ม ถ้ามีครูอย่างพ่อง
ครูน่ะ เอ๊ะก็ครูแก้วครูคำครูถา ครูจันนี่กะ
อี ครูพงเนาะ
ครูผงครูผงเนี่ยสอนไม่ปอก
อ๋อครูพงสอนไม่ปอก อืมครูแก้วครูถามมีสักคนแล้วเนาะกระดูกพวกหมดแล้วเนาะ
เออมีสักคนอะลูกคนมั้ง
<laughs>
ครู ครูคำปาน
อืม
จากท่านแม่ก็ย้ายขึ้นมาที่เนี่ยกะ ที่จากบ้านเนี่ย
เอาที่เป็นอ่างมาเดียวนี้เนาะ
เออที่เป็นอ่างคนเดียวเนี่ย
อื
จากนี้ก็
ม
ไปโรงเรียนบนแห่งปีเดียวได้ออกชั้นสี่
อ๋อจบป.4 พอดี
จบป.4 เลย
อ๋อ
สามโรงเรียน <laughs> ไปอ่ะ
อ่า
ไม่ใช่ธรรมดานะ
สามโรงเรียนก่อนเนาะ
สามโรงเรียนก่อนอ่ะ
อืมหอนี่เนาะมันมีมาเมินแล้วกันไม่ดี
มีมาเมินแล้วกะมีตรงเนี้ยเส้นหมอเส้นหมอนะ
อืมเกิดมากับตึงป้าเนาะ
เออเกิดมาก็ถึงไป
พ่อเก่าพ่อน้อยเฮียนท่านหมด
เออพวกเขาปน้อยเฮียนท่านกะ
ไม่ได้กับเฮียนท่านเนาะ
ไม่ได้ไม่ได้เข้าห้านใช่กันมาเข้าให้ ไม่ได้มันเข้าใหญ่ เข้านะมันอยู่ชั้นหนึ่งพอดี
อ๋อ
ไม่ได้นะ
อื
มันใหญ่แล้วมันเป็นโจทย์เข้าโรงเรียนแต่ก่อนโรงเรียนแต่ก่อนมันใหญ่มี
ม
ไม่แหละ8 ปี ไม่ยาดานี่
แต่ก่อนนี่ที่ดงหอนี่มันกับเปงนี้
เป้งกะ เพราะมันเป็นโรงเรียนอ่ะมันก็ เป็นม่วนนะก็นักเรียนเป็นเที่ยวกัน กว่ากันเป็นใจมุกอ่ะเหมาะ คน
อืม
กะที่อันดงหอกะที่อันเจ้าพ่ออยู่ก็ ตั้งหิมหนทางนะกะตั้งที่เปิ้นแปลงหอนะกะได้กาดนะกะ มันต้องมีหานมีนะมาเดี๋ยวมีก็จะบอก
อื
ไหม
ม
หานไปลงเจาะไปลงมีห้าน
ถ้าแดดฮ้อนมากับครูปลาลงน้ำลี
อืมแดดร้อนมาปลูกปลาลงน้ำนี้ น้ำเล่นน้ำกัน แล้วบอกแก่ นักเรียนใหญ่ ใช่เรื่อย
ถ้าบ่ทำไว้นี่ลูกหลานมาหัวเนาะ
เออหมอหัว
นี่เล่าให้ลูกหลานฟัง
เออ
เผื่อลูกหลานจะรู้ว่านี่เนอะแต่ก่อนเป็นโรงเรียนอี แล้วโรงเรียนที่กลางบ้านนี่เนาะมันกว้างว่ะ
ก็กว้างนะกับเขตหมดนั่นไงเขตต่างบ้านน่ะ
ที่เป็นอ่าง
เออที่เป็นอ่างเขตมาตั้งแต่มา จากอันถนนมาก่อนมาถึงนั่นน่ะถนนตั้งหัวมาตึก ห้อง ตึกก็ไม้สูง
อ๋อ
บางทีก็ตึกหนทางนั่นกะ
เป็นโรงเรียนเก่าไว้เนาะ
เก่า โรงเรียนเก่า แล้วเป็น คุ เออปีนั้นเป็นเอารถแทรกเตอร์มาคุ อันที่อันเป็นขุดอ่างเดี๋ยวนี้มันเขียวสมุมอันนี้
เอ๊ะ
เขียวแล้วก็พี่ใจไอ้ห้องดีเอาตีไปจุ่ม
อ่า
บางคนมันดูดแข้งมันอ่ะ
เอ๊ะ
เออมันลม จักเสียกวันนี้กะเสียกวันนี้กะ
อืม
ม้วนหนันจูหนันเจอเขาแม่กะ นู่นเดี๋ยวไปโรงเรียนนี่เนี่ย
อ๋อที่ไปโรงเรียนด้วยกันนี่นะ
เออที่ไปโรงเรียนด้วยกันนี่นะ
อ๋อป้านานจูมคนเนาะ
เออพวกนั้นจู
อืม
มันหายก่อน แต่ทงดีทงเด้อก็
เอาจากนั้นครูบาขาวก็มาสร้างที่โรงเรียนบัดเดี๋ยวนี้เนาะ
เออครูบาขาวก็มันสร้างโรงเรียนมาเดียวนี่กะ
ก็เลยย้ายขึ้นไปเป็นโรงเรียนชุมชนแม่ตืนบัดเดี๋ยวนี้เนาะ
อืม ย้ายไปเป็นโรงเรียนชุมชน
อันนี้เด้ออู้กับไม่ดีให้ลูกให้หลานได้ฟัง แต่ก่อนดงหอเป็นโรงเรียนจากดงหอก็ย้ายมาที่กลางบ้าน ที่เป็นสระหมู่สามมาเดียวนี่วันนี้คุณหนานก็ปามาแอว ที่ ดงหอ หรือว่าสถานที่ศักดิ์สิทธิ์สถานที่สักการะบูชาของ ชาวบ้านแม่ตืนหมู่ทั้ง4หมู่บ้านนะครับนี่ก็คือเจ้าป่อดงหอนะครับ ทุกวันที่16 เมษายนนะครับก็จะมีการดำหัวเจ้าป่อนะครับทุกปีนะครับนี่คือสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคนแม่ตืนทั้ง4หมู่บ้านนะครับแต่วันนี้คุณหนานก็ฝากไว้ที่อี้นะครับเดี๋ยวเอาไปเจอกันใน EP ไอ้หยังเรื่องไอ้หยังเอาไปเจอกันในช่องครูหนานจ๊ะว๊ะนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครูหนานสวัสดีครับ
ม่วนเนาะ บรรเลงซึ้งพ่องครับ รอบนี้ ขออนุญาต ประสาทหวานสักหน่อยครับ จากหมู่เฮา SL Music ครับ